Google Maps เวอร์ชันมือถือมีอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ โชว์รูปภาพ รีวิว และก็โพสต์ในพื้นที่ที่คุณอยู่ หรือพื้นที่ที่คุณกำลังสนใจ ไปดูวิธีการกันครับ รอบรู้กับ Google Maps อี พี ที่ ยี่สิบสาม อี พี นี้นะครับจะพาไปดูฟีเจอร์ใหม่ ที่เป็นตัวที่เพิ่งมาบนเวอร์ชั่นของมือถือนะผม ทั้ง Android และ iPhone ตอนนี้สามารถดูได้แล้วนะครับผม โดยการเปิดแอป Google Maps ขึ้นมานะครับผม โดยทั่วไปเนี่ยมันจะมันจะโชว์สถานที่ที่คุณอยู่ใช่ไหมครับ ให้ดูอันล่างนะครับผม จะมีข้างล่างซ้ายมีคำว่า explore หรือสำรวจนะครับผม คลิกหนึ่งทีนะครับผม มันจะมีแท็บขึ้นมาชื่อว่า latest in the area หรือข้อมูลล่าสุดในพื้นที่นี้ ให้เอานิ้วสไวป์ขึ้นมานะครับผม คุณก็จะเห็นว่ามันมีโพสต์รีวิว รูปภาพต่างๆ ขึ้นมาจากใน area พื้นที่ที่คุณกำลังอยู่นะครับผม ตรงโพสต์ตรงนี้เนี่ยเป็นโพสต์โดยมาจากหนึ่งลูกค้าเองรีวิวเข้ามาหรืออัพรูปภาพมา หรือแม้กระทั่งโพสต์จากร้านค้าที่อยู่ใน area นั้นๆนะผมได้โพสต์เข้าไปผ่าน Google My Business ซึ่งโพสต์ตัวนี้มันทำให้คุณได้รับรู้ว่าพื้นที่ใกล้เคียงกับตัวคุณเนี่ยมีร้านอาหารอะไรใหม่ๆมาบ้างนะผม แล้วก็คุณก็จะได้รับรู้ว่ามีอะไรน่าสนใจร้านกาแฟเปิดใหม่ ร้านอาหารเปิดใหม่ หรือที่เที่ยวเปิดใหม่ที่คนที่อยู่ใน area ใกล้ๆคุณเนี่ยได้โพสต์เข้ามานะผมคุณก็จะเห็นว่าอ่ามันมีสถานที่อะไรใหม่ๆบ้าง แล้วคุณก็ลองดูว่าอ่าสถานที่เหล่านี้เนี่ยคุณสนใจไหมนะผม แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียด detail ทีนึงว่าสถานที่นี้ชื่อร้านว่าอะไร แล้วกดเข้าไปดู detail ของร้านร้านนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้นะผม โดยอัปเดตตรงนี้เนี่ยตอนนี้ดูได้เฉพาะเวอร์ชันมือถือเท่านั้นนะผม เวอร์ชันเดสก์ท็อปหรือคอมพิวเตอร์ยังไม่สามารถดูได้นะครับผม หรือถ้าเกิดหากคุณกำลังจะไปสถานที่ใดในเร็วๆนี้ แล้วอยากรู้ว่าพื้นที่ใกล้ๆเคียงที่เราจะไปเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างก็สามารถซูมไปที่ ตำแหน่งที่เราจะไปก็ได้นะครับผม เช่น อย่างผมเนี่ยจะไปบางแสนในเร็วๆนี้นะผมก็กดซูมไป area ที่กำลังสนใจก็คือที่แถวๆบางแสนนะครับผมเพื่อดูว่ามีแถวแสนสุขหรือตำบลบางแสนเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นตัว อัปเดตใหม่ล่าสุดจากที่มีคนเคยโพสต์รีวิวโพสต์รูปภาพนะผมหรือแม้จะเป็นร้านค้าที่โพสต์เข้ามาเนี่ยเราดูว่ามีอะไรน่าสนใจไหมมีร้านค้าเปิดใหม่ มีร้านอาหารเปิดใหม่ มีร้านกาแฟเปิดใหม่อะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้มันช่วยทำให้เราอ่ะได้รับรู้แล้วว่าอัปเดตล่าสุดในเวลาไม่กี่วัน สองวัน สามวัน สี่วัน ห้าวัน หรือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีร้านอาหารที่ไหนเปิดใหม่ มีที่เที่ยวสถานที่ไหนเปิดใหม่บ้าง ซึ่งถ้าเราดูแล้วเราสนใจสามารถกดไปดูได้ในส่วนของ detail ของสถานที่นั้นว่าคือร้านอะไรอยู่ตรงไหนนะผม แล้วก็เปิดปิดเวลายังไงบ้าง ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตที่น่าสนใจบนเวอร์ชั่นมือถือตอนนี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจทริปเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของ Google Map Google Map Business ติดตามเราได้ทั้ง สาม ช่องทางนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ